สวัสดีครับ พบกับช่อง วิน แชลแนล วันนี้จะมาสอนนับรอบ เฟืองท้ายทั่วไปนะครับ โดยเราไม่ต้องนับไดหมูข้างในนะครับ เราจะมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาฝากกันนะครับ เริ่มแรก เพื่อนๆทำการ mark ให้ จุดกึ่งกลางระหว่างเสื้อเฟืองท้ายนะครับ mark ไว้ แล้วก็แตะที่เฟืองปลายตัวที่ชิดกับเสื้อที่สุดนะครับ แล้วก็หมุนปลายจำปาหลังไปหนึ่งรอบครับ หนึ่งรอบ ปึ๊บ แล้วเราเริ่มนับจากตัวที่เราแตะไว้ถัดไปหนึ่งเฟือง 1 2 3 4 5 6 7 8 เฟืองตัวนี้จะเป็นไดหมู8ครับ เดี๋ยวลองดูอีกรอบนะครับ หมุนมันหนึ่งรอบ และนับตัวถัดไปครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 ง่ายๆแค่นี้เองครับ เผื่อเพื่อนๆ ท่านใด คือมันนับได้หมูยากก็ลองวิธี นี้เอาไปใช้ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ